โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายนุ๊กกับเกม Minecraft Pixelmon อีกแล้วนะครับ ซึ่งนี่คือ อี พี ที่ ที่เท่าไหร่ สิบเก้าไหมสิบเก้าแหละ ใช่ครับ นี่คือ Minecraft อี พี ที่ สิบเก้า นะครับ และเรายังอยู่กันที่ไบโอม อะไรนะ Dark Forest ซึ่งเป็นที่เกิดของ เนคอสมานะครับทุกคน ใช่ รู้สึกจะมีเนคอสมาแล้วก็จะเป็น เซเนอัสนะที่เกิดตรงนี้ ตอนแรกผมจำผิดนะครับ ผมนึกว่านั้นทุกคน ผมนึกว่าวายท่านเกิดที่ไบโอมนี้นะ แต่ความจริงไม่ใช่ ไวโอท่านมันเกิดอยู่ที่ไทก้าครับ ส่วนตรงนี้เป็นเนคอสมากับเซเนอัสเกิดนะ ซึ่งเซเนอัสก็เกิดตอนเช้า แล้วก็ อะไรนะ เซเนอัสเกิดตอนเช้าแล้วก็ ลืมชื่อมาแล้วเอ้ยเนคอสมาเออเนคอสมาก็เกิดตอนค่ำนะครับ เรียกได้ว่า ดีนะใช่ส่วนตัวผมผมว่าดีนะ เพราะว่าเราได้อยู่ที่ไบโอมนี้ ยาวๆเลยครับทุกคน ผมจะจับทั้งสองตัวเลยนะครับก็คือเนคอสมากับเซเนอัส แล้วผมก็จะย้ายไบโอมนะ เหมือนเดิมครับผมถ้าอยากให้ผมแบบ จับโปเกมอนตัวไหนก็สามารถที่จะพิมพ์บอกได้ครับ เพราะผมก็ไม่รู้จะจับตัวอะไรแล้วเหมือนกัน จริง ได้จับโปเกมอนตำนานให้มันครบตัวแค่นั้นเลยนะ แต่ตอนนี้ผมอยากเจอแท่นเกิดของพวกนกสายฟ้าน่ะ อยากรู้ด้วยว่าลูเกียมันเกิดยังไง โคตรอยากจับลูเกียจริง ซึ่งวันเราก็พอมีอยู่นะครับ เรายังมีไม้ตายของเราที่ชื่อว่ามาสเตอร์บอลอะไรอยู่ลูกหนึ่งนะทุกคน เฮ้ยไอตัวนี้นี่หว่า ไซคิก ตัวอะไรไม่รู้ไซคิกอย่างเดียว ทุกคนว่ามันจะเกิดภายในกี่คืน ถ้านานเกิดนี่คือจบเลยนะ รอแบบยาวอีกเลยนะ ซึ่งคลิปนี้ที่ผมอัดตอนนี้เป็นวันที่เก้านะครับก็คือวันอาทิตย์ ซึ่งผมก็ต้องลงคลิปเย็นวันนี้นะใช่ถ้าเอาตามอันนั้น เพราะว่า ผมจะลงคลิปแบบวันเป็นวันไง ราคานี้วันนี้มันก็ถึงคิวที่ผมต้องลงคลิปละ แต่ว่าถ้าอันนี้ไม่เสร็จก็อาจจะไม่ได้ลงนะ ถ้าโปเกมอนมันไม่เกิดอ่ะ ใช่ เพราะงั้นทุกคนครับภาวนาให้มันเกิดครับทุกคน ผมจะได้ลงคลิปภายในวันนี้นะ <coughs> ซึ่งตอนนี้ก็ ผมเป็นหวัดนิดหน่อยครับทุกคน เป็นหวัดอีกแล้ว เป็นแต่หวัดนะ เสียงอาจจะเบานิดนึง เดี๋ยวก็จะไปเพิ่มเสียงให้ใน อันนี้แหละ ในคลิปอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเพิ่มเสียงกันครับ งั้นเสียงผมมันจะเบาเกินไปนะ แต่มันก็แบบ นี่แหละเป็นหวัดโคตรบ่อยเลยผม ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเป็นหวัดบ่อยจัง เราจะอยู่ที่ อันนี้วิ่งไปวิ่งมานะทุกคน <coughs> ผมว่าจะทำคลิปนั้นอยู่นะ คลิปที่ตอนนั้นน้องเขาเขาบอกว่าอะไรนะ บอกว่าสอนโหลดไหน ใช่ มีคนมาคอมเมนต์คนหนึ่งครับผมว่าแบบ เออโหลดมาแล้วเล่นไม่ได้อะไรอย่างนั้น เขาก็เลยว่ามีวิธีที่แบบสอนไหมอะไรอย่างเงี้ย เอ้ยตัวอะไรนะ เอ้ยหน้าตาแปลกดี จับดีกว่า จับดีกว่าทุกคน ไปเลย ควิกบอล ตัวอะไรไม่รู้นะหน้าตาแปลกดี นะบอลเดียวอยู่แล้ว จับไว้ก่อนครับ ตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ย เชนี่เหรอ เฮ้ย เชนี่ เฮ้ย ถามจริง นี่มาตั้งนานไม่เคยเห็นเชนี่ เฮ้ยเอาว่ะ จับดีกว่าทุกคน เชนี่ว่ะ เชนี่หรือบอสวะน่ะ เชนี่นะ ไปเลยควิกบอล ทำไมเกิดง่ายอย่างวะ ใช่ไหม รู้สึกว่ามันเกิดง่ายไหม ปกติเชนี่เป็นโปเกมอนที่หายากมากเลยนะทุกคน อันนี้ผมไม่ได้ปรับ rate เลยมันเลยนะ แล้วก็ทุกคนจะคิดว่า เฮ้ยพี่เอาอาหารมาจากไหนเยอะแยะจังเลย อาหารที่มาจากไหนน่ะ ก็คือว่าผมไปฟาร์มมาครับ นั่นๆๆอยู่ไหนเห็นไหมทุกคน เห็นใน minimap ไหม กดตรง minimap ยังไงวะ ลืมแล้วกด minimap ตรงไหน แล้วคนก็จะเห็นอยู่แล้วแหละ ใน map อะแหละ อ่ะ โฮโอไชนี่ ตัวนี้มันคือตัวอะไร ธาตุความมืดกับพลังจิต เอาโฮโอมาเก็บไว้ไหม โฮสโฮสโฮโฮ ไม่ใช่โฮโอนะ ออกเสียงให้ถูกนะ ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม ตอนนี้เรานี้กัน เก็บเวล ซึ่งเรามี เอ็กซ์ พี อ ครับทุกคน ที่ได้มาจาก part ก่อนนะ ที่เราไปตีบอสเดนริวที่ไปโอนน้ำแข็งแล้วก็ดับมา เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี เจอทุกคน ตัวนี้ ซึ่งเราจับไปแล้วเราจะไม่จับอีกครับ เอามืออาร์มยัดหน้าบางที เฮ้ย โดนหาเรื่องไง ตอนนี้ผมอยากรู้ว่า ไอ้แมปเนี่ย มันมีอันนั้นหรือเปล่า มันมีเกโคงะซาโตชิหรือเปล่า ใช่ เพราะว่าผมอยากจะได้อยู่นะ ไอ้เกโคกะซาโตชิอะ แต่ไม่รู้มันมีหรือเปล่านะทุกคน ผมว่าจะลองไปตกอยู่ดู <laughs> ลิ้นพัน ลิ้นพันเฉยเลย ผมว่าจะไปตกดูอยู่นะ ว่ามันมีหรือไม่มี ซื้อไหนดูซิ เฮ้ย ผมลืมลบอันนี้เนี่ย ผมลืมลบไฟล์อันเก่าออกเลยนะ พื้นที่ผมจะเต็มไหมนะทุกคน พื้นที่ผมจะเต็มหรือเปล่านี่ เดี๋ยวอัดไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็น่าจะตัดแล้วแหละคิดว่า เมตาพอด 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 ได้ใช้นี่ตัวที่แบบ กระจอกมากมายมาก ยังได้ใช้นี่แบบตัวแบบตึงๆอ่ะ นี่มันไปโอมเลย Dark Forest นี่หว่า ตรงนี้ไม่ใช่ Dark Forest อ่ะไม่ใช่นี่หว่า เออมันก็ biome เดียวกัน อาการหนักแล้วผมน่ะ เกิดหรือเปล่า เกิดหรือเปล่า เกิดหรือเปล่านะ จิ้งจอกอ่ะ ไซคิกเนี่ย จะได้ไซคิกใส่ไม่ได้อะทันเดอร์พันไปทั้งนั้น ไอ้ตัวนี้มันจะพัฒนาร่างตอนอยู่ไหนอ่ะ อยากจะรู้เรามี Lucky Egg ไหม Lucky Egg Lucky Egg จะได้เก็บวิวมันง่ายขึ้นนะ ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีแบบไม่มีเลย เช้า เช้าแล้ว สุนัขเกิดไหม อยากจะรู้ว่าสองตัวนี้ตัวไหนมันจะเกิดก่อนกัน ตัวไหนมันจะเกิดก่อนกัน จะไปไบโอมไหนต่อดีถ้าจับได้แล้วเนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะไปไบโอมไหนดี คุณใช่มูฟลิเตอร์ไหมครับ คุณใช่คุณมูฟลิเตอร์ไหมครับ ไม่ใช่เทรนเนอร์ โอ้ยนี่มันมูฟลิเตอร์ กะจะเรียนซะหน่อย <coughs> ว่าเจ็บคอ ไม่หวัดไม่หายนี่มันแบบ ลำบากจริงๆ ไม่เจอเลยเลย ซึ่งทุกคนควรที่จะพักผ่อนให้พอนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบร่างกายมันยังไม่สดชื่นนะ เพราะงั้นนอนให้พอเถอะครับเชื่อผม ดีที่สุดแล้ว เอ้ยเนาะ มันมีโปเกมอนดูเยอะๆเลยเหรอไบโอมเนี่ย มีแต่โปเกมอนดูน้อยๆเฮ้ย เอาว่ะเนคอสมามาละ เฮ้ยมาไปเกินบทจะมา มาครับทุกคนเนคอสมามาละ ตามหาเลยดีกว่า เนคอสมาเนคอสมา มาตอนไหนตกใจทุกที ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย มันจะเกิดใต้ป่าหรือมันจะเกิดข้างบน นั่นแหละ อันนี้คือประเด็นหลัก แต่ว่าวิ่งหากันครับทุกคน ดีนะไบโอมนี้มันไม่ค่อยกว้างนะทุกคน น่าจะหาง่ายอยู่ครับคิดว่า หรือเปล่าวะ ไหนเนคอสมาอยู่ไหน เฮ้ยไม่เจอจริง อุ้ยนี่ไง มันเกิดอยู่ข้างบนเลยนี่หว่า ก็เราก็หาอยู่ตั้งนาน โหทุกคน นี่ครับผม เกิดแบบบักๆนะ อ่ะ ถ่ายรูปซะหน่อย สวย เอา อันนี้มาดีกว่า แชงกูด แชงกูดเราอยู่ไหน นี่ไง แชงกูดเราตายอะ ไปครับสู้เลยครับ เฮ้ยเวล อันนี้เองเหรอวะ เวลน้อยเกินไปอะทุกคน นี่หกสิบห้าเอง ไม่กล้าตีนะ กลัวตีมันตาย เดี๋ยวรอแชงกูดมาสู้ดีกว่า เอาแชงกูดไปสู้ดีกว่า กลัวตีมันตายนะทุกคนไม่ใช่เลย ตีตายนี่คือจบเลยนะ แต่ถ้า คัดเข้า อ่ะได้อยู่ เฮ้ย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 อย่าตายเอาอย่าตายเอา ตายเอาอย่าตายเอาแชงกูดเดี๋ยวจะตายเอา คัดเข้า ไซโคคัดวะคัดเข้า เฮ้ยมันฮิวได้ไงวะ ability มันเหรอหรืออะไรทำไมมันฮิวได้ Morning Sun ถ้าคอร์สคอมแบบจะตายไหม Exeter เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้ธาตุแมลงนี่หว่า Exeter อย่าติดขี้นะ เฮ้ย มันฮิวอย่างนี้แล้วเราจะจับมันยังไงวะเนี่ย มีฮิวขึ้นรัวๆเลยเหรอ ปอสวิป ได้อีกรอบหนึงนะทุกคน ปอสวิปมา มา มันฮิวอ่ะปอสวิป อ้าวลืมดูเลือด เอาละทุกคน ใช่จะจับยากแล้ว แกจับยากแล้ว อย่าให้หมดความอดทนนะบอกไว้ก่อนนะ ไซโคคัดว่ะ เอาแชงกูดมา ลืมเอาลินริวมาเลยเออว่ะทันเดอร์เวฟลืมเอามา เอ้ยจะตายจะตายจะตาย พอสวิป อ่ะ ไซโคคัดอืมตายไปเถอะไม่สนใจละ อาจับละ ไปเลยอันตาบอล ไหนไหนไหนนี่ไงนี่ไงนี่ไงบอลเราอยู่เนี่ย เอ้ามันจมอ่ะ บอลมันจมอ่ะทุกคน ไปเลยอันตาบอล ผมจะไม่ใช้ Master Ball แล้วนะ Master Ball ผมจะแบบไว้ใช้ตัวที่ผมอยากจับจริงๆอะ พูดตัวอย่างนี้แล้วผมจะแบบไม่ใช้ละจะใช้แบบบอลอย่างเงี้ยจับเอา ถ้าไม่ติดก็จะจับจนกว่าจะติดแค่นั้นแหละครับทุกคนไม่ใช่ปัญหา สามอุ้ยเมื่อกี้มันสามแล้วแค่รอบเดียวเอง อันตาบอล หนึ่ง สองโอ้สองเองว่ะ มันหิวอีกแล้วถ้าตีนี่ตายแน่นอนนะผมบอกเลยถ้าตีนี่คือตายแน่นอนนะตอนนี้ เพราะงั้นผมต้องเอาเสียงกูลงมาตีมันอะ หนึ่ง สอง ไม่ได้จริงๆว่ะ ต้องเอาเสียงกูไปตีมันก่อนนะ เสียงกูตื่นมาถ้าตัวอื่นมีท่า False Swipe นะผมบอกเลยโคตรสะดวกเลย มันมีรอบหนึ่งที่ผมเจอ Move Tutor แล้วเขาแบบ มีท่า False Swipe ให้เรียนด้วย แต่ว่าวันนั้นไง ไปกดผิดตัว แต่ว่าตอนนั้นคือแบบไม่ได้เรียนเพราะว่าของไม่พอนะ เพราะตอนนั้นของพอนี่คือแบบสะดวกเลยให้ตัวอื่นแบบเรียน Move Tutor แบบท่า False Swipe ได้อะ False Swipe มันตีตายอีกแล้ว ลองแค่ท่าคัดใส่มันนี่มันจะตายไหม เออสักทีเถอะ ไม่เสร็จหิวมาได้อีก ไม่กล้าตีเยอะกดตีตายนี่แหละ ตายขึ้นมาแล้วมันยากอีก ยังพูดไหม พอสวิป มันตีตายอีกแล้ว โอ้ย มันท่าอะไรวะเนคอสมาเนี่ยฮะ ฉันกูออกมาพอสวิป ไซโคคัต Timer Ball เลยดีกว่าผมว่า ไม่ชงไม่ใช้มาแล้วอันนั้นจะ Timer Ball เลย หนึ่ง เอ้า นี่ไง รอบเดียว บอลกระดิกแค่รอบเดียวเท่านั้นครับทุกคนได้ละเนคอสมา ไวไหม ไวไหม ไวไหมทุกคนว่า นี่ไงเฮ้ย มีของติดมาด้วยเฮ้ย เอาว่ะมูนไลท์ เอาละทุกคน มาแล้วครับ มันมีอะไรเข้ามา ลูนาอาร่านะครับผมสามารถรวมร่างกับลูนาอาร่าได้นะทุกคน เพราะงั้นก็เดี๋ยวเราจะ หาลูนาอาร่านะ เราจะพัฒนาร่างให้ตัวนี้เป็นลูนาอาร่านะครับทุกคน มา ลูคาริโอออกดีกว่ามั้งอืมลูคาริโอออกดีกว่า เพราะว่าลูคาริโอนี่คือ stat เรียกได้ว่าอ่อนแอที่สุดละในบรรดาโปเกมอนเรา เพราะงั้นเอาลูคาริโอแล้วครับออก ไปทุกคนผมได้แล้วครับ กับนิคอสมา สุดยอดปะ ไม่เป็นไง เดี๋ยวเรามาเก็บเวลให้นั้นกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปฮิวก่อนนะ ในนี้มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ไหมน่าจะมีนะคิดว่า ปึ๊บเฮ้ยมี skill เปิดวอลโฮด้วย เดี๋ยวนะโปเกมอนเซ็นเตอร์เออนี่ไงโปเกมอนเซ็นเตอร์ เรายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับที่เราต้องจับก็คือเซเนอัสนะครับอยู่ที่ Dark Forest เหมือนกันนะแต่ว่าเกิดตอนเช้า ตอนนั้นผมก็จะจับเหมือนกันนะตัวนั้น เพราะว่าแบบไหนๆก็อยู่ตรงนี้ละก็เลยเอาให้มันครบสองตัวไปเลยครับ แต่ part นี้ผมว่ามันเกิดเร็วไปเดี๋ยวเรามาพัฒนาร่างมันดีกว่า ผมจะเอาลูนาอาร่ากับ นิคอนมามารวมร่างกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่า ตอนนี้ต้อง เก็บเวลให้มันก่อนนะไอตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ผม lag มากครับออกจาก biome นี้ให้เร็วที่สุด ออกจาก biome นี้ให้เร็วที่สุด มันไม่ได้ lag เพราะ biome นะมัน lag เพราะว่าหมู่บ้านมันนี่แหละ ผมจะเก็บเวลอยู่ตรงนี้นะคนตรงโล่งๆก่อนนะ เพราะว่าใน Dark Forest มันนั้นน่ะ มันมืดทึบอะใช่ เราแบบโปเกมอนมันแบบหายาก เพราะงั้นจะเก็บที่นี่กันดีกว่า คนนี้ใครน่ะ เจอสองรอบแล้ว ผมอยากรู้ว่าคอนม็อกมันจะกลายร่างตอนเวลเท่าไหร่นี่แหละประเด็น ไปครับเก็บเวลกันดีกว่า เอาพูดปุ๊บมันกลายร่างปั๊บ ซึ่งผมจะไม่เอาร่างนี้ครับทุกคน กด cancel ไป เราจะเอาร่างตอนค่ำนะครับผม เพราะว่าถ้าร่างตอนนี้มันจะเป็นโซกาเลโอนะ เราต้องการดูนาร่าครับผม เพื่อที่มารวมร่างกับอันนี้นะ เพราะงั้นก็จะเก็บเวลมันก่อนครับตอนนี้ ปุ๊บเดี๋ยวนะ เปิดปิดไมค์ก่อน โอเค Shadow Claw ไม่คอสมาก มีท่าอะไรมาบ้าง Psycho Cut Rock Blast Morning Sun ท่านี้รู้สึกจะทำให้ฮิวเลือดนะ แล้วก็มีท่า Moonlight เดี๋ยวรอ รอ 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 รอให้มาตอนค่ำกันนะครับทุกคน แล้วก็ซึ่งตอนนี้ก็เก็บวิวไปครับ เดี๋ยวขอดูนี่ก่อน น่าจะเยอะอยู่นะ กว่ามันจะวิวอ่ากว่า เอ็ก พี มันจะเต็ม ต้องที่เราดูดู เอ็ก พี มันด้วยนะ เพราะว่าเผื่อมันจะแบบ เอ็ก พี ก็เต็มแล้วเราไปเก็บเวลเพิ่มอย่างนี้ มันก็จะทำให้เราแบบเก็บเวลเพิ่มขึ้นอีกอันหนึ่งนะ เกิดไวนะทุกคน อี พี นี้ผมว่าค่อนข้างไวแบบไวสุดๆเลย ผมนึกว่าจะได้รอนานนะ สรุปก็แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวเท่านั้น เฮ้ยมันใช้ท่าอะไรเสร็จแล้วไอ้หนุ่มนี่ เฮ้ย เช่เทรนเนอร์ธรรมดา มีลาทิออสด้วย โคตรตึง มีลาทิออสด้วยว่ะ ไอ้หนุ่มนี่มันก็จะตึงเกินไปละ ไอ้หนุ่มนี่ ปุ๊บ Shadow Claw คัด คัด ไม่ได้ ใช้ท่าเด็กเลยงั้น เฮ้ย ทำไมตีไม่โดนสักท่าเลยวะเนี่ย ทำไมมันตีไม่โดนสักท่าเลยวะเนี่ย เอ้า เอ้า เป็นอะไรของมึงนี่ มึงเป็นอะไรของมึงครับนี่ มีคนมาเอาอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรไม่รู้นะ มันตีไม่โดนเลย ไซโคครับ แค่นั้นก็จบ เออ เป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ มันตีไม่โดนสักที มาแล้วคอ โอ้โห ติดสถานะชา กาบาย เอ้ย กาเบียนนี่หว่า กาบายอะไรก่อน ลง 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 ลืมลืม เดี๋ยวนี่กัน เอาตัวอื่นเก็บ น่าจะดีกว่า ปึ๊บมา ทำเมื่อ เล่น Minecraft คนเดียวมันก็เหงาอยู่นะที่จริงผมอยากจะมีคนเล่นด้วยอยู่นะ ที่จริงก็มีพี่ผมคนหนึ่งครับที่เขาแบบทำ YouTube เหมือนกัน นั่นแหละตอนแรกก็คุยกันว่าจะแบบจะทำคลิปด้วยกันนะ แต่ก็กลัวแกจะแบบเวลาว่างไม่ตรงกันนะครับใช่ กลัวเวลาว่างไม่ตรงกันนะก็เลยแบบได้ทำคลิปด้วยกัน แต่ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้ทำคลิปร่วมกันเหมือนเดิมครับผม ซึ่งเขาคือใครนั้นผมไม่บอกครับทุกคนทุกคนต้องรอดูเองนะ ถามว่าดังไหมไม่ดังครับ <laughs> ไม่ดังครับ เป็นไงเป็นไงขายพี่ตัวเอง โป๊ะ ใส่คลิก ต่อคนแก่ไหม เอามาคาบที่นอนเพิ่มซะหน่อย ใส่คลิก คนแก่มา ใส่คลิก อันเดอร์พัน อ่ะกลายร่างแล้วทุกคน มาแล้วครับผม ลูนาอาร่าไม่ใช่ว่ากายร่างเป็นโซกาเลโอนี่กูฮาแตกเลยนะ อย่านะอย่ากายร่างเป็นโซกาเลโอนะ นี่ไง กายร่างเป็นลูนาอาร่าละ มาแล้วครับผมลูนาอาร่าของเรา สุดยอดไหมสุดยอดไหม เดี๋ยวเรามากายร่างมาตอนเช้าดีกว่าตอนนี้ขออันนี้ก่อน ครับเตรียมนอนดีกว่า โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โอ้ย น่าจะพอครับไม้เท่านี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โป๊ะ โป๊ะสลับกัน ล่าสุดลืมวิธีครับเตียง แล้วก็นอน มาเช้าแล้ว มาครับผมทุกคนถึงเวลาที่เราต้องกลายร่างแล้วครับผมซึ่งเราต้องจับมันนี้ไว้นะ แล้วก็เอา มีคอสมาแล้วก็ลูนาอาร่าออกมานะครับผม อย่างนี้ แล้วเราก็เอาอันนี้ไปคลิกที่ตัวในคอสมานะครับผม ทุกคนพร้อมยังครับพร้อมยังครับพร้อมยังพร้อมยังทุกคนพร้อมหรือยัง เอาแล้วนะ หนึ่งสองปึ้งนี่ครับผม ก็จะกลายเป็นเนคอสมารวมร่างกับลูนาอาร่าที่เป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ท่านี้มาแต่ท่าดิ แต่ท่านี้ดีกว่า ล็อกบาส ไง เท่านี้ผมเราก็จะได้ลูนาอาร่าเป็นของตัวเองเรียบร้อย ลูนาอาร่าผสมกับเนคอสมานะลืมลืมลืม นี่ครับผม โคตรหล่อเท่อะครับ โคตรหล่อเท่อะครับผม เท่สุดๆ ซึ่งวิธีที่จะทำเป็นอะไรนะ อันต้าเนคอสมานี่ผมไม่แน่ใจนะว่าทำยังไงนะครับ ผมยังไม่ได้ดูวิธีทำเลยนะ อันต้าเนคอสมา แต่จะทำหรือเปล่านี่ยังไม่แน่ใจนะครับผม ต้องรอดูอีกทีนะผมว่าผมจะทำไหม แต่ว่าตอนนี้เราได้แล้วครับผม สำหรับ อ่า อะไรนะ เนคอสมารวมร่างกับ ลูนาอาร่า ก็เท่อะ จริง ก็ชอบอะ ผมเป็นคนที่แบบ ชอบอะไรที่แบบเฟี้ยวฟ้าวอย่างนี้ละ จริงนะ ส่วนตัวผมว่าแบบมันเท่กว่าแบบโซกาลิโอรวมร่างกับลูนา เอ้ย รวมร่างกับเนคอสมาอีกนะ ดูดิ โอ้โหโคตรสวย ทั้งสวยทั้งเท่อะ ไปทุกคน ผมว่าได้เวลาของเราแล้วผม อี พี นี้ เรียกได้ว่า เป็นเกมไวมากครับผมสำหรับ อี พี นี้ โอเคครับผม ก็สำหรับภาคนี้ผมคงต้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าเราสามารถที่จะจับเนคอสมาได้แล้ว แล้วก็สามารถพัฒนาร่าง ไม่ใช่พัฒนาร่างนี่ต้องว่าเรียกว่ารวมร่างดีกว่านะ ใช่ เราสามารถรวมร่างเนคอสมากับลูนาอาร่าเป็นที่เรียบร้อยครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม